ถ้ายิ่งแดดแดดยิ่งเสร็จ
สวัสดีนะครับผม <laughs> วันนี้เจอกับป๋าอ้วนนะครับ
โอ้ย
คัน
คนโคก
นี้ยังไม่เคยเจอนะครับ มาแต่ไหนป๋าเนี่ย
มาจากวัดใหม่
วัดใหม่อ๋ออยู่วัดใหม่นี่เอง
ไม่ยังเดินเหลือ
โอ้ เกษตรพัฒนานะครับ วันนี้เกี่ยวข้าวโพด ป๋าอ้วน <laughs> วันนี้เป็นป๋านะครับ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ
ยังไม่รู้จะป่าหรือจะ
นี่ดูหัวหมูนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่นะครับ ตอนนี้ใครทำข้าวโพด ได้ยิ้มแก้มปริกันทุกรายนะครับ เนาะ เท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้หมื่นอัพ
14,000
นะ14,400ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 9,500
ไม่ต่ำหมื่น
ไม่ต่ำหมื่นถ้าช่วงนี้ไม่ต่ำหมื่นถ้าแบบออกเยอะๆก็ไม่ต่ำกว่า 95ดูดีนะครับ
ใช่ ใช่
เดือนก็
คนทำข้าวโพด ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับทุกรายนะครับแล้วเสร็จนี่จะลงนาตรงนั้นเนี่ย
ลงนา
เพราะว่าน้ำเยอะ เมื่อกี้นี่เกือบไม่รอดใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
แปลงเนี่ย
คนดวงดีเป็น
<laughs> ถ้าเกิดว่าช้ำไม่สักนิดตอนนั้น
มาเอาอะไร มีกาแฟคาราบาวสปอนเซอร์จะเอาอะไร
นี่
เอาสปอนเซอร์
เลี้ยงเต็มที่นะครับ เสร็จแล้วจะลงนาต่อนะครับ789ครับ คันเดียวกับพ่อตานะครับ789กี่ไร่ปะเตี้ย จักไร่อะ
ไม่เป็นไร
11ไร่นะครับ น่าจะไม่หลุด9เกียนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่หน้า ข้าวโพดโดยตรงนะครับถ้าหน้าข้าวโพดโดยตรงนั้นยังไงก็มีไร่ละเกียนขึ้นนะครับ หรือไร่ละ 1.5 ตันนะครับ ค่าเกี่ยวก็ไร่ละ น่าจะ550 บาทนะครับ ธีรพัฒน์ อู่ธีรพัฒน์เจริญการช่างรู้สึกว่าจะ ทำหัวบิดนะครับ หัวบิดตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับ น่าจะประมาณ500,000ได้เลยไอ้นม ไอ้หนมไวไฟนะครับ ไม่ได้เจอกันหลาย เดือน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะไอ้เจ้า รถเกี่ยวข้าวโพดนะครับรู้สึกว่าครั้งสุดท้ายก็ไปถ่ายของพ่อตานะครับ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะเพราะว่ามัวแต่ อันนี้รถไถอยู่เนี่ยหลงรถไถเยอะเกินไปนะครับ เลยลืมให้มาดูว่า ข้าวโพดเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าราคาข้าวนั้นลงเยอะ รู้สึกว่าจะอยู่ในระหว่าง 7,000 นะครับ 7,000 ถ้าได้ไร่ละเกียนก็ตกไร่ละ 7,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวโพด ถ้าได้ไร่ละเกียนก็ จะตกไร่ละ 10,000 บาท แหมคิดดูเอาเองนะครับ 10,000 บาท แล้วก็เราก็ไม่ต้องดึงน้ำขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นบางพื้นที่อีกแล้วเนาะ พื้นที่ไหนทำนาก็จะ ทำนานะครับจะทำไร่ข้าวโพดก็จะไม่เหมาะ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ สำหรับต้นทุนในการผลิต ตกต่อไร่นี่ เท่าไหร่วะ ไม่น่าจะเกินครึ่งหนึ่งนะครับ อาตีไปเลยตกไร่ละ 4,000 บาท ไม่เกินไร่ละ 4,000 นะครับ10 ไร่ก็ แต่อย่างพ่อตาผมทำไป12 ไร่ ต้นทุนนี่น่าจะสักประมาณเท่าไหร่อะ ไม่เกิน 40,000 อะประมาณนั้นแหละเอาง่ายๆ ไปขายข้าวโพดก็ถ้าได้10 ตันก็แสนเนาะแสนอัพ กำไรเกินครึ่งนะครับ ในเมื่อกำไรดีก็ อยากทำต่อนะครับ แต่ว่าทำไม่ได้นะแปลงนี้เป็นแปลงนานะครับ จะได้ข้าวโพด2 ครั้ง ทำข้าวโพดได้2 ครั้งนะครับแล้วก็ข้าวครั้งหนึ่ง อัตราใส่ปุ๋ยนี่ไม่ถึงไร่ละลูกนะครับ ถือว่าประหยัดมากแล้วก็ดึงน้ำนี่ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ไม่ต้องดึงเลยนะครับ คอยแต่ระวังมันจะท่วมแค่นั้นเองนะ เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรหัวบิดนะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรเจ้าของรถนะครับเดี๋ยวโทรไปว่า จะให้มาเกี่ยวข้าวโพดให้หน่อย ไม่ใช่นะครับ เป็นเบอร์ของหัวบิดนะครับเผื่อใครจะสั่งซื้อหัวบิด ว่าคลิปไหนเยอะๆนี่ถ้าเกิดว่าคลิปไหนคนดูเยอะๆคือว่าบางทีคนไม่รู้นะก็โทรไปนะ บางทีโทรไปผิดถูกผิดอะไรก็ ดูนิดนึงนะครับ เราคอยดูว่าจะ เต็มรถหรือเปล่านะครับน่าจะ เกือบเต็ม10 ล้อนะครับดูจากข้าวโพดก็ไหลดีเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับห่าง อันนี้ให้พี่สัน กะเอาน่าจะได้ไล่อย่าง11 ไร่นี้อย่างเก่งก็น่าจะประมาณ7 เกวียนนะครับ ได้อยู่นะ อย่างเก่งเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันบางนะครับ มันเจ็บตัวตอนที่ฝนมันชุกตอนนั้นนะช่วงหน้าฝนครั้งแรกนะครับ ช่วงมา3 เดือนที่แล้วนะ แต่อย่างตอนนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวก็เดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรนะครับ ก็เสี่ยงเกี่ยวไปเลยเพราะว่าฝนตกมาไปปล่อยข้าวโพดเกี่ยวได้นะครับจะไม่เหมือนข้าวนะ ระวังตำเสาไฟนะลูกพี่ เรามัวเพลินอีก แต่ข้าวเนี่ยเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ ไม่อยากจะเกี่ยวนะครับมันขึ้นมาแบบนี้ยังไงก็ไม่รอด แต่ว่าอย่างนี้มันตกมานิดๆหน่อยๆ ตกมาปล่อยๆเนี่ยเกี่ยวได้นะครับแต่อย่างว่าแรงเลยก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับ เสาไฟ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเคนะครับ โอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับเนี่ยก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ